ต้องส่งเสียงแล้วค่ะเพื่อความตื่นเต้น วันนี้มาเยี่ยมหมู่ที่ 1 ตำบลสะเอะนะคะ ในพื้นที่ของท่านโต๊ะอิหม่ำนะคะ บริเวณบ้านท่านก็ดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะคะ ก็มีปลูกกล้วย ปลูกผักสวนครัว มีพริก อีกฝั่งถนนนู้นนะคะ ก็เป็นที่ดินของโต๊ะอิหม่ำเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีต้นทุเรียน มีหลากหลายทีเดียวนะ มีตะไคร้นะคะ การใช้ชีวิตก็แบบเรียบง่าย ทำไปกินไปมีอะไรก็ทำไปอย่างนั้นนะคะ กินไปอย่างนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าใช้สอยได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ มีมะเขือ ก็เป็นอีกหนึ่งครัวเรือนนะคะ ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ จัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเลยนะคะ ก็ปลูกไว้สำหรับบริโภคด้วยนะคะ แล้วก็นำไปจำหน่ายด้วย บ้านหลังเล็กๆนะคะ อยู่กันสองตายายค่ะ อยู่กันสองตายาย ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยนะคะ ก็สานสัมพันธ์กันอยู่กับเจ้าของครัวเรือนนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ เดินทางกลับแล้ว ก็เรียกว่ากลับตอนมาก็มือ10 นิ้วนะคะ ขากลับเนี่ย คุณลุงกับคุณป้าก็ให้ขนมมาอีกนะคะ ก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศของการเป็นพัฒนาชุมชนนะคะ นักพัฒนาชุมชน
ชาวบ้านหน่อย เขาทำอะไรอยู่นั่น
ชาวบ้านนะคะ อะไรเอ่ย ขอบคุณค่ะ เป็นมะปริงที่ชาวบ้านให้มา ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ Terima kasih, terima kasih.